สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเครื่อง ผสมปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส จำนวน500กิโลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลส เกรด304นะครับ กันสนิมได้ดีนะครับแล้วก็จะเป็นฉากเหมือนกันครับ304หนา4มิลเหมือนกันครับแข็งแรงแน่นอนครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์5แรงนะครับ ไฟบ้านหม้อ15แอมป์ขึ้นไปนะครับสำหรับการใช้งาน แต่ถ้าไฟไม่ถึงก็เป็นมอเตอร์3แรงก็ได้นะครับแต่ถ้า มี3แรงแล้ว ถ้าเราใส่ของเยอะมอเตอร์มันจะโหลดมันจะหมุนไม่ไหวแล้วนะครับมันจะทำให้มอเตอร์ตัด
เกียร์ใช้
ตัวนี้เกียร์ใช้เบอร์80ครับทดรอบเหมือนกันครับใช้วินตัวนี้8นิ้วครับ เป็นสายพาน2ร่อง2ร่อง B
ตัวนี้ลูกค้าเอาไปผสมอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็นปุ๋ยเม็ดครับ เป็นใช่ครับ
ปุ๋ยเม็ด สแตนเลสมันดียังไงอะพี่
ก็ทนครับทนสารเคมีได้ครับกันสนิม สำหรับงานที่ ปลอดภัยสารเคมีอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นเหล็กมันก็จะล้างดูแลยากหน่อย แต่ถ้าเราใช้งานทุกวัน วัตถุดิบมันขัดถังมันก็เงาอยู่แล้วครับข้างใน
แล้วเรื่องใบกวนข้างในถ้าวัตถุดิบเป็นแบบผงมันควรเป็นใบแบบไหนดีคะ
ถ้าแบบผงมันต้องเป็นใบชิดถังนะครับ เวลาเราผสมไปแล้วแล้วถ้า เอาออกจากถังอย่างเงี้ยมันจะออกสะดวกกว่าแต่ถ้าใบเล็ก เวลาเอาออกใส่พวกวัตถุ ภาชนะที่รองใส่นะครับมันจะออกยากมันจะเหลือติดใส่ติดถังมากเลย มันจะออกไม่หมดครับ
ลูกค้าถามมาว่าปากทางออกแบบเหลี่ยมกับแบบกลมอันไหนดีกว่ากันแนะนำยังไงดีคะ
ก็ถ้าแบบกลมนะครับสำหรับใส่กระสอบมากกว่า ดูด้านนี้ก็ได้ครับ อันนี้แบบกลมนะครับ มันสามารถหลีได้นะครับว่าจะเอาออกเอาเยอะขนาดไหนสำหรับพวกใส่กระสอบหรือว่าเน้นปริมาณแบบว่า10กิโลหยุดใส่อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วถ้าแบบเหลี่ยมอะคะ
แบบเหลี่ยมคือว่าใส่กระบะหรือว่ารถเข็นที่ เทถ่ายออกมาเลยทันทีเลยครับ จะเป็นพวกของชิ้นใหญ่มากกว่า มันจะออกง่ายกว่าครับ
แล้วอย่างถัง500อย่างเงี้ยเวลาผสมจริงๆลูกค้าบอกว่ามันจะได้ถึง500ไหมอะ
มันอยู่ที่วัตถุดิบด้วยครับถ้าวัตถุดิบชิ้นใหญ่มันก็ฟูเราชั่งน้ำหนักที่500กิโลแล้วแต่มันปริมาณของมันเยอะกว่าถังครับมันก็ไม่สามารถใส่ได้ขนาดนั้นสำหรับถ้า500กิโลเป็นของเป็นผงเป็นป่นมากกว่าครับ มันถึงจะใส่ได้ แต่ถ้ามีพวก กากชิ้นใหญ่ประมาณ3 นิ้วอย่างเงี้ยครับกระสอบหนึ่งชั่งแล้วไม่ถึง20 โลมันก็เยอะจำนวนขึ้นกว่าจะได้500 กิโลใช่ไหมครับมันก็เลยล้นถังไปเลย
เดี๋ยวเฟิร์นเห็นท่อพญานาคตรงนู้นเดี๋ยวพี่มาร์คพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
อันนี้เป็นท่อไซส์กี่นิ้วคะพี่มาร์ค
ตัวนี้12 นิ้วครับ คอโค้งครับเพลานอก ยาว9 เมตรนะครับ
ยาว9 เมตรวัสดุเป็นอะไรพี่
ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นเหล็กครับ เขาอยากได้เหล็ก แต่เหล็กหนาอยู่ครับ
แล้วถ้าอย่างท่อพญานาควัสดุเนี่ยถ้าพี่มาร์คแนะนำลูกค้าพี่ว่าแบบไหนดีกว่ากันพี่
ถ้าทุนมีทุนแบบว่าไม่เยอะมากก็จะเป็นท่อสังกะสีทั้งใบเลย แต่ถ้า
สังกะสีทนไหม
ก็ทนอยู่ครับระดับหนึ่งแต่ถ้าให้ดีใช้งานยาวเป็นสแตนเลสดีที่สุดครับเพราะมันอยู่กับน้ำอยู่ตลอด
ตัวนี้ทำนานไหมพี่
ก็นานไหมก็นานครับอยู่หลายๆอย่างเพราะมันต้องไปวางเครื่องหักคออีก แต่ละใบมันจะขึ้นไม่เหมือนกันครับ ขึ้นยากเหมือนกันครับมันต้องเพราะมันยาวมันต้องเล็งให้ตรงอยู่แล้ว
อันนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยพี่
ตัวนี้ให้ประมาณ 50% ครับ จะให้ได้ 80% คือต้อง วางเพลาตัวนี้ด้วยครับ วางเพลาตัวนี้ยาวไปนู่นครับ แล้วอีก 20% ก็คือว่าใส่ชนเครื่องก็เสร็จแล้วครับใส่เครื่องใส่ล้อ
โอเคค่ะก็ ไปก่อนนะคะแนะนำเบื้องต้นเท่านี้ค่ะ
ครับผม
เร็วๆ มาดูทางนี้ อย่าเพิ่งเดินหนี้มาดูทางนี้กันก่อนปั๊มน้ำบิ๊กจ๊อดเขาดีแน่นอน เรื่องการเกษตรเขาดีแน่นอน มีหลายอย่างให้เลือกซื้อหาแน่นอน มาดูบิ๊กจ๊อดกันก่อน อย่าเพิ่งเดินหนี